สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Visual Novel บน เว็บเด็กดีกันอีกแล้วนะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Miracle of the Curse นะครับผมหรือว่าปาฏิหาริย์แห่งคำสาปนะครับผม เกมนี้นะครับผมเรื่องย่อมันบอกว่า Blake นะครับเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับผมมาเดทกับแฟนสาวที่ชื่อว่าแซลลี่ ซึ่งเราต้องเอาใจเธอนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยหลังสิ้นสุดเดทคุณจะถูกลงโทษนะฮะก็ฟังจากเรื่องย่อแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ดูแปลกๆดีนะครับเอาเป็นว่าไปเริ่มกันเลยดีกว่า ชี้แจงเขาบอกประมาณว่าเขาเนี่ยไม่ถนัดเรื่องการวาดฉากนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาขออนุญาตยืมฉากจากที่อื่นมาก่อนนะครับเพื่อเป็นการประกอบจินตนาการนะครับผม แล้วก็ขออนุญาตเจ้าของสถานที่ต่างๆด้วย เนื้อเรื่องอาจจะหาสาระไม่ได้แต่ว่ามีสาระแบบแฝงนะครับแล้วก็เล่นเพื่อความบันเทิงโอเคครับผม และวัฒนธรรมในเรื่องอิงจากวัฒนธรรมต่างประเทศแล้วก็เขามีการบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าจู่ๆคุณภาพมันต่ำลงเนี่ยก็อย่าแปลกใจนะครับผมเพราะว่าคนแต่งทำทุกอย่างในโทรศัพท์มือถือเฮ้ยเก่งนะ ทำให้มีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับผมไม่สะดวกขออภัยณที่นี้ด้วยถ้ามีปัญหาตรงไหนก็โปรดแจ้งมาแล้วก็ขอให้สนุกโอเคนะครับ เกมนี้คงไม่ตับหรอกใช่ไหม คำเตือนเนื้อหาภายในเรื่องเป็นเพียงแค่จินตนาการของผู้แต่งฉะนั้นก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับความเป็นจริงนะครับฉากบางอย่างอาจมีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ตับหรอกใช่ไหม ผมเสพเกมตับๆมาเยอะแล้วจนตอนนี้ผมเริ่มเวียนหัวแล้ว นาฬิกาปลุกนะฮะ เสียงสั่นปลุกของโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นการบอกเวลาว่าเขาควรตื่นได้แล้ว6 โมงแล้วงั้นเหรอ เหมือนฉันเพิ่งนอนไปเมื่อกี้เลย อ้าว นี่ผู้ชายเหรอผมนึกว่าผู้หญิง นึกว่าเป็นแบบเนื้อเรื่องแบบ LGBT อ่ะ เสียงดังขึ้นโทรศัพท์แจ้งเตือนวันนี้มีนัดเดทกับแซลลี่ จริงสิเรามีนัดเดทกับแซลลี่นี่นะกำลังคิดอยู่เลยว่าตั้งนาฬิกาปลุกซะตอนเช้าทำไมเนี่ย ไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่า15 นาทีต่อมา ทำไมต้องไปเช้าขนาดนี้ด้วยนะ เหมือนเมื่อวานนี้แซลลี่จะ list รายการบางอย่างในมือถือเราด้วย เปิดโอ้ยเสียงแหบเลย สิ่งที่แซลลี่ชอบเบคช้อปปี้เสื้อผ้าของจุกจิกของผู้หญิงร้องเพลงเต้นแสดงถ่ายรูปอาหารที่แบล็กทำ สิ่งที่แซลลี่ไม่ชอบความไม่ตรงต่อเวลา อะไรวะผักป่วยเล็ง ผู้ชายยกเว้นพ่อแม่เชนและเบล็กเชนใครเนี่ย แล้วก็เวลามีคนขัดใจ โอเค ครับตามนี้ครับผม ลิสที่เธอชอบกับสิ่งที่เธอไม่ชอบงั้นเหรอ ฉันจะจำมันไหวไหมเนี่ย คือในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่มีไปทันหรือไปไม่ทันนะครับ แต่มันมีแค่ไปก่อนหรือไปหลัง ก็ไปเลยดีกว่า ไปช้าเดี๋ยวเธอโกรธเอา เกมนี้มันมี2ฉากจบนะครับ ฉะนั้นก็ คงไม่ต้องเก็บอะไรเยอะหรอกมั้ง อะไรอ่ะ โอ้ ซาลี่กอดคุณจากทางด้านหลัง ตัวเอง เอ๊ะ ดีใจที่มาตรงเวลา ไปกันเถอะ ห้างสรรพสินค้า เฮ้ ดูนั่นสิ เสื้อผ้าแบรนด์นั่นดูดีจัง แต่ยังไงก็ยังสู้ของรีแคนซีไม่ได้เลยแฮะ ซื้อดีไหมอ่ะ ช่วยอุดหนุนเขาไง แล้วแต่ โธ่ ไม่ช่วยเลือกเลยอ่ะ เอ๊ะ ไปดูกันเถอะ โอ้ เธอรีบวิ่งไปที่เสื้อที่เล็งเอาไว้ เธอหยิบขึ้นมาทาบบนตัว และหันมาถามคุณ สวยฮะ งั้นเขาซื้อนะ และให้ตัวเองจ่าย <laughs> โอ้ ให้ตายเถอะ ตัวเอง เราไม่ได้กินอะไรเลยนะ จริงสิ แล้วอยากกินอะไรอะ อะไรก็ได้ <laughs> อะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ งั้นแซนด์วิช ไม่อิ่ม ชาบู อ้วน อ้วนยังไงอะ นี่มัน อ๋อ นี่มัน ไม่ใช่นี่มัน มีมัน มันแบบ มันในหมูอะ ผมอ่านอะไรของผมเนี่ย ก็ไม่ต้องกินส่วนนั้น อย่างอื่นก็มี ไม่เอา งั้นจะกินอะไรอะ อะไรก็ได้ สลัดไหม ตัวเองไม่คิดว่าเขาเบื่อบ้างหรือไงกินทุกวันเลย หาอะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อไหมล่ะ นี่มาเดทนะ จะพาเขาไปกินอะไรที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะ ร้านสะดวกซื้อแล้วทำไมกินไม่ได้เหรอ ก็เนี่ยอยู่หน้าร้านพอดีเลย กินได้แต่เรามาเดทนะ ต้องพิเศษสิ เราก็เดทกันทุกสัปดาห์นะ จะพิเศษกันทุกสัปดาห์มันก็ไม่ไหวนะ เขากินสลัดก็ได้ ร้านอาหาร ไปสั่งอาหารให้เขาหน่อย คุณหยิบเมนูร้านขึ้นมา พนักงานกำลังรอรับออเดอร์ ในเมนูมีสลัดผัก มีผักบวยเล้ง และส่วนผสม จะบอกพนักงานไหมว่าไม่ใส่ผัก บอก ตัวเองนี่รู้ใจเขาเหมือนเดิมเลยนะ คุณและแซลลี่เดินเที่ยวกันไปสักพักใหญ่ๆ จนถึงหน้าน้ำพุ แซลลี่ตาเป็นประกายและหันมาหาคุณ เราพักกันตรงนี้ดีไหม ถ่ายรูปให้หน่อย เอาสวยๆนะ เฮ้ย ตัวเลือกที่สองทำไมมัน ถึงแบบต้องมีตัวเลือกช้อยแย่ๆให้ด้วยวะ ทั้งๆที่เขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้ทำตัวดีๆ หรือว่าแบบเป็นตัวเลือกไปสู่อีฉากจบอย่างนั้นเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค คุณถ่ายออกมาได้ถูกใจเธอ ทำให้เธอพอใจมาก เพราะงั้นถ่ายต่อไปเถอะ ครึ่งชั่วโมงก็ไม่เสร็จ <laughs> แซลลี่เก็บโทรศัพท์แล้วนั่งลงข้างคุณ นี่เป็นช่วงสุดท้ายของการเดทวันนี้ เลือกดีๆนะ ชะตากรรมของแบ็กซ์อยู่ในมือคุณ ตัวเองขอหอมแก้มหน่อย เอ๊ะ ได้ไหม ได้ โอเค แซลลี่ยื่นหน้าคำหอมแก้มเบคอย่างแผ่วเบา ขอบคุณนะ เดทวันนี้สนุกมาก Happy ending นะครับ แบบฉากจบในฝัน หมายความว่าไงแบบฉากจบในฝัน ตอนแรกเราเลือกจูบใช่ไหม ตอนนี้เราแบบไม่ คุณปฏิเสธเธอ แซลลี่มองคุณค้าง สีหน้าเธอแย่ลง เธอลุกขึ้นและเดินหนีคุณไป แซลลี่จะไปไหน เธอไม่ตอบและเดินห่างออกไปเรื่อยๆ ต้องไม่เป็นแบบนี้สิ เบลคเดินตามหลังแซลลี่ไป เธอนั่งอยู่ที่ม้านั่งหน้าทะเลสาบ แซลลี่ ฉัน ขอโทษ เอ๊ะ นายมักจะพูดคำนั้นออกมาเสมอ เวลาที่เราทะเลาะกัน บางครั้งฉันก็สงสัยนะ ว่าคำขอโทษนั่น มาจากใจนายจริงๆหรือเปล่า หรือแค่พูดเพราะว่าอยากให้มันจบๆ ว่าไงล่ะ นายชอบฉันจริงๆหรือเปล่า หรือตอนนั้นแค่ตอบรับเพราะสมเพชฉัน ไม่ใช่นะ ไปกันใหญ่แล้ว ฉันยอมรับว่าบางครั้งฉันแค่พูดให้มันจบๆนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่ ฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ฉันแค่ไม่รู้ว่าถ้าไม่พูดมันออกไปทุกอย่างจะแย่ลงหรือเปล่า มีอีกตั้งหลายวิธีนะที่นายสามารถแสดงความรู้สึกผิดออกมาได้โดยไม่ต้องขอโทษ ยังไงน่ะเหรอ นายก็น่าจะรู้ดีนี่ วิธีที่ทำให้ฉันหายโกรธน่ะ นี่มันสาธารณะนะ จะไม่ทำก็ได้ ฉันก็ไปหายโกรธแค่นั้นแหละ ไม่ได้บังคับสักหน่อย นี่เราโดนเธอหลอกอีกแล้วกันเหรอ ถึงจะคิดได้ดังนั้น แต่เบลคก็เลือกที่จะโน้มตัวลงไปที่จมูก และสัมผัสแก้มอันนุ่มนิ่มของแซลลี่ แต่เธอก็เบี่ยงใบหน้าหลบ และใช้ริมฝีปากอวบอิ่มของเธอ ประกบเข้ากับริมฝีปากของแฟนหนุ่มแทน โอเค แบ็คพลงาเล็กน้อยก่อนที่จะจูบเธอ ผมไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่าว่าหลังจากนี้เขาจะทำอะไร เข้าใจแล้วล่ะว่าเธอรู้สึกผิดจริงๆ อะไรเนี่ย อันนี้มันโหลดอยู่เหรอ อ้าว เดี๋ยวก่อน นี่เป็นคลิปอะไรเนี่ย คลิปโดนลบเหรอ หรือว่ายังไง เดี๋ยวนะ เกมนี้ถูกสร้างมาเมื่อปี 64 ก็ปีนี้อ่ะ แต่คลิปที่เขาเอามามันเป็นคลิปตั้งแต่ปีไหนอ่ะ เฮ้ยผมอยากรู้อ่ะ มันเป็นคลิปอะไร โอเคนะครับ ฝากติดตามผลงานได้ที่ Instagram นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นฉากจบที่แท้จริงมั้ง แบบว่าทำเธอโกรธนะครับ และนี่ก็คือบทลงโทษ โอเค อย่างน้อยเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรทำให้ผมรู้สึกปวดตับนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ชื่อเกมมันบอกว่าปาฏิหาริย์แห่งคำสาปแต่ในเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากการเดทเลย ก็เอาเป็นว่าขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็เป็นเกมสั้นๆนะครับผมซึ่งช่วงนี้ผมก็จะเอาเกมสั้นๆมาเล่นเยอะหน่อยเพราะว่าก็อย่างที่พูดไปนะครับผมตัดต่อไม่ทันติดเรียนแล้วก็อุปสรรคมันเยอะด้วยเอาเป็นว่าขอตัวลากันไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ